สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Politic World Thailand กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเรามาพูดกันถึงกบฏแห่งรัสเซีย เหตุการณ์ช็อกโลกที่เพิ่งเกิดขึ้นไปได้ไม่นาน การที่กลุ่มทหารรับจ้างของรัสเซียเองอย่างกลุ่มวากเนอร์ได้ตัดสินใจที่จะก่อการกบฏขึ้นมานำโดยผู้นำอย่างเยฟเกนี พริโกซิน วันนี้มาอัปเดตสถานการณ์กันดีกว่านะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับตัวของวากเนอร์และพริโกซิน หลังจากที่เกิดเหตุการณ์กบฏไปแล้วบ้าง เรามาฟังอัปเดตกันเลยดีกว่านะครับอย่างแรกเลยนะครับผมกองกำลังวากเนอร์เองเนี่ยก็ได้ทำการลี้ภัยไปอยู่ที่เบลารุสถูกไหมส่วนวากเนอร์ส่วนที่เหลือเนี่ยนะครับผมก็ถูกผนวกรวมเข้ากับกองทัพรัสเซียนั่นเอง นอกจากนี้เองเนี่ยนะครับยังมีการหารือกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วย กับทางตัวของปูติน แล้วก็ตัวของพริโกซินเองได้คุยกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นพริโกซินเนี่ยได้เข้าชี้แจงเหตุการณ์ต่างๆ ให้กับตัวของปูตินได้รับรู้แล้ว แล้วก็ดูเหมือนว่าณตอนนี้เองเนี่ยก็จะจัดการทุกอย่างกันลงตัวแล้วนะครับผมโดยก็จะมีการหาทางผนวกรวมเหล่าทหารวากเนอร์ที่เหลือเนี่ยเข้ามาอยู่ในกองทัพรัสเซียนะครับผมส่วนที่กระจายกันออกไปเนี่ยก็โอเคกระจายกันออกไปนะครับที่นี้เองเนี่ยนะครับผมจากแหล่งข่าวเนี่ยก็ได้บอกว่าหน่วยวากเนอร์และพริโกซินนั้นได้ถูกส่งไปอยู่ที่เมืองอาซิโปวิชีที่อยู่ในโมกิเลฟในประเทศเบลารุสแล้วตอนนี้เขายังมีอำนาจอยู่ไหมตรงนี้ยังไม่มีใครตอบได้นะครับผมว่าเขายังมีอำนาจเหลืออยู่ขนาดไหน แต่เอาเป็นว่าหลังจากคุยกับปูตินเสร็จเองเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะยังมีชีวิตอยู่ต่อไปแน่ๆแหละครับแล้วก็ได้มีการเปิดเผยสภาพความเป็นอยู่อะไรต่างๆออกมาให้ดูด้วยนะครับผมวันนี้ก็เอาภาพอัปเดตของพริโกซินมาเล่าให้กับทุกคนได้ดูกันว่าเป็นยังไงนะครับผมโดยสภาพความเป็นอยู่ของพริโกซินเองเนี่ยก็บอกไว้เลยว่าไม่ได้ดีเลยนะครับมันอยู่ในค่ายทหารจริงๆนั่นแหละแล้วก็ไม่ได้มีชีวิตอย่างหรูหราแต่อย่างใดลองไปดูกันดีกว่าว่าตอนนี้พริโกซินเนี่ยเป็นอยู่ยังไงนะครับดูรูปกันเลยครับก็เรียกได้ว่านึกว่าพลทหารคนหนึ่งเลยนะครับผมตรงนี้เองเนี่ยก็คาดว่าอาจจะเป็นบทลงโทษของปูตินหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันหรือว่าอาจจะเป็นการจัดฉากขึ้นมาว่าเป็นเหมือนการทำโทษของปูตินนะครับแต่จริงๆเขาอาจจะกินหรูอยู่สบายก็ได้ตรงนี้มันไม่มีหลักฐานอะไรยืนยันมาเลยแต่เป็นว่านี่คือภาพล่าสุดของพริโกซินแล้วกันที่มันได้ปรากฏออกมาต่อหน้าสาธารณชนนะครับตรงนี้ก็แปลได้ว่า1เลยปลอดภัยแน่ๆล่ะไม่ตายแน่ๆแหละแต่อำนาจยังมีอยู่ไหมยังมีบทบาทอะไรสำคัญในเกมการเมืองรัสเซียไหมแล้วก็ยังคงสนิทชิดเชื้อกับปูตินอยู่ไหมเนี่ยนะครับหรือโดนลงโทษไหมเนี่ยตรงนี้ยังไม่มีใครตอบได้นะครับเดี๋ยวคงต้องรออัปเดตจากวงในอีกทีแต่ถ้าเราดูกันตามรูปตอนนี้เนี่ยนะครับผมก็เรียกได้ว่าน่าจะสูญเสียไปหลายสิ่งหลายอย่างมากๆเลยอาจจะยังสูญเสียไม่ทั้งหมดนะครับผมแต่ก็สูญเสียไปเยอะมากๆแต่ก็อย่างว่าอะไรครับผมพริโกซินเองเนี่ยก็เติบโตขึ้นมาอย่างรวดเร็วด้วยปูตินนะเนาะถ้าคิดจะขัดขืนปูตินเองเนี่ยมันก็ ดูจะเป็นบทลงโทษที่มันควรจะโดนแล้วล่ะ เหมือนเป็นแบบคนที่กำเริบต่อเจ้านายอะถูกไหมท่านผู้ชมมองว่าจากรูปนี้เองเนี่ยความจริงเป็นยังไงกันบ้าง ก็ลองคอมเมนต์ความเห็นของตัวเองกันมาได้ละกันนะ แต่ตรงนี้ก็ย้ำกันอีกทีว่าทุกความเห็นที่ทุกคนจะไปไล่อ่านในคอมเมนต์เองอ่ะมันยังไม่ได้มีใครสามารถยืนยันได้ว่าอะไรจริงไม่จริงนะครับผมก็ฟังหูไว้หูกันไว้ด้วยนะ และนี่ก็เป็นรายการ Politic World ทั้งหมดในวันนี้นะครับที่เราได้นำมาฝากให้กับท่านผู้ชมได้ฟังกัน หากท่านผู้ชมอยากได้เรื่องราวไหนหรือว่าอะไรยังไงอีกเนี่ยก็คอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลย ยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบายครับ สวัสดีครับ ขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Politic World Thailand นะครับ และก่อนจะจากกันในวันนี้เนี่ยนะครับผมเราก็มีอะไรดีๆมาแนะนำให้กับทุกคนได้ฟังกันด้วยนะครับทาง Politic World ของเราเนี่ยเราก็เชื่ออยู่แล้วว่าคนที่มาดูก็ต้องเป็นคนที่ชอบเรื่องการเมืองโลก แล้วก็จริงจังกับชีวิตหน่อยละเนาะไม่อย่างนั้นคงไม่มาติดตามอะไรแบบนี้นะครับหลายๆคนเนี่ยอาจจะอยากทำ YouTube ของตัวเอง หรือว่าอาจจะอยากเริ่มธุรกิจวันนี้เราก็มีสิ่งดีๆเอามาแนะนำให้ทุกคนฟังกันนั่นก็คือ Future Skill นั่นเองครับ Future Skill เองเนี่ยเป็นเว็บเรียนของประเทศไทยนะที่จะมีคอร์สต่างๆมากมายแล้วก็สอนคุณทำเนี่ยได้อย่างไม่ยากเลย คือเรียนจบคอร์สปุ๊บทำเป็นแน่นอน อย่างการตัดต่อเนี่ยก็มีให้เรียนอยู่หลายคอร์สเลย มีการทำแบบ After Effects ด้วยนะครับ แล้วก็มีสอนธุรกิจสอนแบบ Marketing ออนไลน์สอน NFT อะไรเต็มไปหมดเลย ก็ลองไปดูกันได้ ซึ่งวันนี้เองเนี่ย Politic World ไม่อยากให้ทุกคนต้องจ่ายแพงนะครับ เราก็มีโปรโมชั่นพิเศษมาด้วยนะครับผม ถ้าท่านผู้ชมเนี่ยเพียงแค่ใช้โค้ดของเราอ่ะ ท่านผู้ชมจะได้ลดราคาไปเลย 50% นะครับผม 50% นะเว้ย จ่ายแค่ครึ่งเดียวอ่ะ โอ้คุ้มไม่รู้จะคุ้มยังไงแล้วนะครับ โดยเราจะมี 2 แบบก็คือ1เนี่ยนะครับผมจะเป็นลดราคาคอร์ส1ปี แบบจ่ายทีเดียวเนี่ยเรียนกี่คอร์สก็ได้ 1 ปีเลย ลดไปเลย 50% จาก 9,948 บาท เหลือเพียง 4,974 เพียงท่านผู้ชมใส่โค้ด AFFX POLITIC หรือว่า AFFX Politic แล้วก็เติม W ไปข้างหลังนะครับ อันนี้สำหรับโค้ดรายปีนะครับผม แต่ถ้าท่านผู้ชมเนี่ยนะครับผมอยากซื้อแบบคอร์สเดียวไม่ได้อยากจะเรียนทุกอันอยากเรียนแค่บางอย่าง ก็มีส่วนลดเพิ่มเติมไปให้ด้วยนะครับ โดยท่านผู้ชมเนี่ยใส่โค้ดเดิมเลยแต่เติม 1 ไปข้างหลังก็คือ AFFX แล้วก็ Politic ตามด้วย W1 นะ หรือกดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับผมเราเนี่ยหาลิงก์มาให้แล้วนะ ก็กดแค่กดลิงก์เข้าไปเนี่ยแล้วก็เลือกคอร์สซื้อได้เลยนะครับผมก็สะดวกมากๆ ยังไงในวันนี้รายการ Politic World คงต้องขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้า บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ